ตอนนี้ก็รื้อมาเกือบจะเสร็จแล้วนะ เหลือแค่เนี้ย แต่กะเพรากระตั้งโอยังไม่ถอนนะ เพราะว่ายังยังกินได้เรื่อยๆอยู่ค่อยถอนทีหลัง แต่ว่าไอ้ผักเหลืออย่างถั่วพูอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องถอนเลยเพราะว่า มันมันเริ่มชะงักแล้วไง มันเริ่มแบบเนี่ยไม่ไม่มันเริ่มทรงไม่สวยแล้วอะมันหนาวอะมันน่าจะหดอะมันเริ่มทรงไม่สวย เนี่ยมันจะแบบบิดเบี้ยวอย่างเงี้ย มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว มันน่าจะเป็นเพราะว่าหนาว เราต้องถอนเลย อันไหนกินได้ก็กิน อันไหนกินไม่ได้ก็ทิ้ง ก็ไม่ไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะ เพราะว่าปีหน้าก็อาจจะต้องสั่ง เพราะว่ายอดเองกลัวไม่ขึ้นอะ คงจะทำได้แค่ยอด พริกขี้หนูกับ ไอเนี่ยมะเขือเทศมะเขือพวงอะ มะเขือเทศก็คงไม่ต้องหยอดเพราะว่า มะเขือเทศเกาหลีก็แทนกันได้อยู่ มันก็มีบางสายพันธุ์ที่รสชาติใกล้เคียงกับของไทย เดี๋ยวก็ซื้อของเกาหลีมาแทนได้ ไม่แพง แต่ว่ามะเขือพวงเนี่ยปลูกยากมากต้องสำรองปลูกไว้เองด้วย น่าจะต้องให้คุณย่าสอนปลูก สอนเพาะเมล็ดนะ เนี่ยดูดิเสียดายเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันหดอ่ะ มันเป็นเป็นอย่างเงี้ยมันหงิกอ่ะ มีอย่างหนึ่งนะที่ไม่อยากแบบ ไม่อยากจะ ถอนทิ้งเลยจริงๆอ่ะ ก็คือมะเขือพวง เป็นคนชอบกินมะเขือพวงมาก แล้วก็คิดถึงมากเพราะไม่ได้กินมาหลายปีแล้วไงเขาจะซื้อกินก็แพง ขีดหนึ่งอ่ะก็เป็นร้อยเลยนะ ปีนี้ปลูกครั้งแรก แล้วดูดิ นี่เก็บกินไปสี่ครั้งห้าครั้งแล้วนะ ดู มันเป็น <laughs> ความรู้สึกใจหายเหมือนกันนะ ใจแป้วเลยอะ เนี่ยดูดิ แล้วมันก็ดกด้วยนะ ดูรอยเก็บนะ ก็ดูดูให้ดูรอยเก็บนะ นี่ก็เก็บลูกใหญ่ๆอะแบบคอยเก็บคอยเด็ดลูกใหญ่ๆอะเนี่ย ถ้าลูกใหญ่ก็จะตัดไป เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกใหญ่ก็จะทยอยตัดไปกิน ดู ใจหายอ่ะ ไม่อยากให้มันแบบอากาศเย็นนะ ดูดิ อันนี้ก็ดกมาก ปีหน้าถ้าจะมาเริ่มปลูกใหม่ก็คือเสียดายมาก เพราะว่า ในบ้านนะพื้นที่ไม่พอนะ แต่ก็คุ้มแล้วแหละ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะ เพราะว่าได้กิน แล้วต้นก็คือสูงมาก สูงกว่าคน ให้ ให้ดู นี่นะ สูงมากเลยอะ <sighs> สู้ต่อไป ปีหน้าว่ากันใหม่ ข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะ ข้ามมาอีกฟากหนึ่งก็ ไอ้นี่ บวบ บวบนี้ได้กินหลายลูกแล้ว ปีนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละบวบ ลองผิดลองถูกมา สามสี่ รอบแล้วนะ ปีเนี้ย คือปลูก เออ คือปลูกบวบ แล้วคือครั้งแรกอะ ตัดกิ่งแบบตัดตัดยอดมัน หวังว่าจะให้มันอะ ออกแต่ตรง ที่ที่เราจำกัดไว้ ไม่ให้มันเลื้อย สรุปไม่ไม่ได้กินนะ ผ่านไปห้าเดือนแล้ว ถึงถึงเดือนเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยปล่อยให้มัน ปล่อยให้ยอดมันอะยาว แต่ว่าพันไว้กับ เอ่อ พันไว้กับกกมัน พันไว้กับ เสา เสาที่ ตั้งไว้ให้มัน ก็คือจำกัดพื้นที่มันเหมือนเดิม ไม่ได้กินนะ ออกดอกแล้วก็ร่วง สุดท้ายคือเดือนเก้าที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนอะปล่อยให้มันเลื้อยเลื้อยเลื้อยปนกับถั่วพูเลื้อยปนกับถั่วฝักยาวนะ สรุป ไม่ถึงครึ่งเดือนนะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้กินเลย แล้วก็ได้กินแบบบ่อยด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็น ลูกที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ที่เรารู้ก็คือคุ้มเพราะว่าซื้อเขากินมันแพงมาก แล้วก็ถั่วฝักยาวเนี่ย มันจะตายแหละไม่ตายแหละแต่ก็ไม่ตายแล้วก็ออกมาใหม่ก็เนี่ย จะถอนทิ้งหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โหรอบเก็บกินรอบที่นับไม่ถ้วนสิบกว่ารอบแล้วอะ เสียดายเสียดายจริงๆผักทุกผักนี่มีมีค่ามากเลย ฝักเล็กฝักน้อยก็เอาไปนะเสียดายถือว่าได้กินอยู่ ถั่วฝักยาวยังน้อยอยู่เลย แต่เอาไปแอมน้ำพริกได้อยู่นะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยในการรื้อถอน ตอนนี้ก็ถอนค้าง ถอนต้นไม้ออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็เหลือไว้แค่เนี้ย แค่ที่มันแบบ ยังสดยังสวยอยู่นะ แต่ซาลารี่นี่ ไอ้ตั้งโอเนี่ยรู้สึกว่า มันน่าจะทนหนาวอยู่นะ เพราะว่า ดู YouTube ไอ้คนที่เขาอยู่เมืองนอกแล้ว เขาปลูกไว้กลางหิมะเขาแค่เอา เหมือนแบบแค่เอาผ้ายางมาคลุม เฉยๆอะนะ มันมันก็รอดตายนะ แต่ว่า เดี๋ยวลองลองดูแบบไม่มีผ้ายางคลุมว่ามันจะรอดไหม ถ้าไม่รอดก็ถือว่าเป็นการทดลองไปเนาะ นี่เป็นของไทยด้วยนะ มันแบบใบเล็กๆอะ กระเจี๊ยบนี่ <laughs> กระเจี๊ยบนี่ก็ยังออกดอกอยู่นะ มันอาจจะชอบอากาศแบบนี้ก็ได้ ได้กินอีกสักรอบหนึ่งก็ คงจะดี กะเพรา กะเพราคืองามมากเลย กะเพราเขียวกะเพราแดง เดี๋ยวเอา ขยะไปทิ้ง เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้ง อยู่เกาหลีต้องเป็นระบบระเบียบนะ จะทำอะไรก็ต้องเป็นระบบระเบียบ อันนี้เป็นพริกนะ พริกชี้ฟ้า ตัดออกมาแล้ว อุ๊ย หนักบะ ต้นเดียวนะ แต่ว่าที่บอกว่าเด็ดยอดใช่ไหม เนี่ย มันก็จะ ดกอย่างเงี้ย เนี่ยเด็ดยอดอะ มันก็จะดกอย่างเงี้ย แล้วลูกใหญ่ด้วยนะ หอมมากเวลาไปโขลกทำกับข้าวนี่คือหอมมาก ชอบมาก เสียดายมากเลยอะ <coughs> ยุงมาแล้ว จะต้องรีบแล้วเพราะว่าจะมืดกำลังจะมืด สรุปว่าวันนี้ก็คงยังไม่ได้เอาขยะไปทิ้งนะ เพราะว่าเมื่อกี้เถ้าแก่โทรมา ให้ไปเก็บเห็ด เดี๋ยวก็ต้องเอาผักไปเก็บไว้ในบ้านก่อน แล้วก็พริก ยังไม่ได้ยังไม่ได้เด็ดเลยก็ต้องเอาไปเก็บไว้ในบ้านก่อน รีบไปทำงานต่อ รีบกลับไปทำงานก่อนเพราะว่า ตอนนี้เถ้าแก่พาคนออกไปทำอาร์ไบต์ข้างนอก ก็เลยไม่มีคนเก็บเห็ด กลับไปเก็บเห็ดก่อนนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยเอาไปทิ้ง